ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของแพ็คที่กำลังจะเข้ามาใหม่ทุกคนในส่วนของเป็นเหล่าแพ็คในแต่ละตำแหน่งนะครับทุกคนหรือว่า National Team Selection นะทุกคนสำหรับแพ็คพวกนี้นะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันจันทร์นะทุกคนหรือว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คของกองหลังหรือว่าที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าทุกคนก็ทำการไล่เรียงไปแล้วนะครับก็คลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของตำแหน่งอื่นกันบ้างนะคนก็จะมีใครเข้ามาใหม่กันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับและก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของเหล่าแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในช่วงฟุตบอลโลกนี้นะคนหรือว่าแพ็คของ National Team Selection นะครับก็มันมีเป็นแพ็คแบ่งจำนวนไปหมดในแต่ละรูปแบบนะเป็นแพ็คของกองหลังกองกลางกองหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับรูปแบบของแพ็คเหล่านี้นะครับก็เคยมาได้เปิดกันแล้วช่วงเกมเปิดแรกๆนะทุกคนก็มีกองหลังเป็นสีฟ้าประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือช่วงเมื่อก่อนที่เคยมีมาให้เปิดนะครับ และก็ต่อด้วยแพ็คของกองกลางก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะทุกคนประมาณนี้สำหรับส่วนของที่เคยมาให้เปิดนะครับแล้วก็ต่อด้วยเป็นแพ็คของแนวรุกจะมีพื้นหลังเป็นสีม่วงแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือแพ็คแนวรุกหรือว่าสายลากเรือทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยแพ็คของกองหน้าหรือว่าตัวจบสกอร์ทุกคนเป็นพื้นหลังสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของสี่แพ็คสี่รูปแบบสี่ตำแหน่งที่เคยมาได้เปิดทุกคนแล้วก็จะมาในรูปแบบของฟุตบอลโลกนะทุกคนก็สำหรับวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์นะครับจะมีเข้ามาใหม่หนึ่งแพ็คก็คือแพ็คนี้เลยทุกคนเริ่มต้นด้วยแพ็คของกองหลังนะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยผมนำทัพโดยคาริดูโคลิเบอรี่นะทุกคนอังเดรคริสเตนเซนลูกชออะไรประมาณนี้ครับผมก็อยากได้ใครบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็ได้ทำการลงคลิปไล่เรียงไปเลยนะครับว่าจะมีใครมากันบ้างนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ทุกคนจะมาทำการคาดการณ์ทุกคนย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะทุกคนจะมาทำการคาดการณ์แพ็คของกองหน้าทุกคนหรือว่าแพ็คของตัวจบสกอร์ที่มีพื้นหลังเป็นสีชมพูนะครับสำหรับการคาดการณ์ของเราก็เหมือนเดิมทุกคนเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับผมก็ทำการหยิบยกมานำเสนอทุกคนได้รับทราบกันเองนะครับ ก็จะมีใครมีโอกาสมากันบ้างเรามารับชมกันเลยกันนะครับก็สำหรับสื่อต่างประเทศทุกคนให้การคาดการณ์มาแปดคนตามนี้เลยนะครับย้ำว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะทุกคน สื่อต่างประเทศให้การคาดการณ์มาก็คือนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้นะทุกคนริชาร์ลิสันนะครับอันวาโรโมราต้าทุกคนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับต่อด้วยโคดี้กักโบทุกคนปีกขวาของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็กองหน้าของเอกวาดอร์อย่างวาเลนเซียนะครับผมปิดท้ายด้วยกองหน้าของเกาหลีใต้นะครับอันนี้คือเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศทุกคนที่ให้การคาดการณ์มาว่า แพ็คของกองหน้าที่กำลังจะมาต่อจากนี้นะคนหรือว่าแกำลังจะมาในสัปดาห์ถัดไปนะทุกคนอาจจะมาตามนี้นี่นะครับก็ทุกคนคิดยังไงกันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มันจะมีตัวซ้ำเยอะหน่อยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฟุตบอลโลกนะครับก็ทางตัวเกมจะเอานักเตะฟุตบอลโลกที่โชว์ฟอร์มเด่นๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อาจจะซ้ำกันเยอะแยะเลยนะทุกคนก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยหรือว่าทุกคนคิดว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมกันบ้างในตำแหน่งของกองหน้าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดเลวันดอฟสกี้เลโอเนลเมสซี่อะไรประมาณนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับว่ามีใครที่มีโอกาสมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยทุกคนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ย้ำว่าอันนี้คือในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศได้ผมที่ให้การคาดการณ์มาว่าอาจจะมาแปดคนนี้นะทุกคนแต่ที่แน่ๆก็คือพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับจะมีเข้ามาแปดคนก็คือแพ็คของกองหลังตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือมาแบบชัวร์ๆอยู่แล้วนะผมไม่ใช่การคาดการณ์นะสำหรับกองหลังแพ็คนี้นะทุกคนอันนี้คือมาอยู่แล้วแปดคนตามนี้เลยสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับกองหลังอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนของกองหน้านะครับทุกคนคิดว่ามีใครมีโอกาสมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็มาทำการคาดการณ์ให้สั้นๆแบบนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการคาดการณ์แพ็คของตำแหน่งอื่นให้บ้างแล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ